อ่ะเริ่ม
เอาครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
มาพบมาพ้อกับเสี่ยจวนนะครับเด้อเมื่อนี้นะครับเด้อเอามาตามต่อแนวทาง
อ่า
หลังจากงวดที่แล้วเข้าเต็มเต็ม
อ่า
14นะครับเนาะ
14
อืม
เพิ่น
ห้องจนเสียงหลงหมดละ
เพิ่นให้มา214 25เข้าเต็มเต็มนะครับ
ครับ
แม่น
สองตัวครับ
ผม
ครับครับ
เออ
เป็นแต่น้อย FC เพิ่นได้บ่เนาะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดบ่ได้ก็ให้กำลังใจด้วยครับเรื่องมาที่เอาไหม
เอาไหม
จัดใหม่
จัดให้
เออ
ผมได้อยู่
เออ
เออ
ผมน่ะผมถือทั้งหมดอ่ะ800,000
โอ
อื
เหลื้อกำไร500,000ครับ
ม
โอ
อ
นี่แหละครับ
้
ืม
ว่า บวงสรวงไอ้ปู่เพิ่น
ครับ
ที่ว่าผมอธิษฐานว่าผมถือได้มีกำไรผมจะมาเลี้ยงเพิ่นจังซี่นะครับ
โอ้ครับผม
ผมไม่ได้เกี่ยวกันอะไรดอกของเพิ่นอีหยังดอก ผมอยากเลี้ยงเขาเจ้าจังซี่นะครับ
ครับผม
ครับ
แต่ผมไม่มีกำไรก็มีกำไรอยู่500,000กว่าบาท
อืมครับ
กามันบ่ออกบทซื่อๆดอก ได้500,000กว่า
ครับผม
จังซี่นะ ได้อยู่ไข่อยู่
ใช่อยู่นะ
เมียก็ดีดี
เออ
เป็นตาสร้าง
<laughs>
บ่มีจมเลย
เออ
ฉันก็ว่าเฮียต้องถูกอยู่แล้ว
เออ
ว่าคือแปลว่าเปลี่ยนเธอผู้หญิงเนาะ เออฉันว่าเธอต้องถูกอยู่แล้วเฮียน่ะแต่ว่า
ครับผม
อันนี้บ่ถึงสันดานว่าโอ้ยเป็นตาสร้างเนาะ
<laughs> เออ
ผมน่ะ ตั้งแต่ปีนี้มาผมผิดงวดเดียวแค่22กับ19เนาะแล้วมันออก 22ที่มันเป็นอาเพศนั่นล่ะ
ครับผม เออ <laughs> เออ
งวดนี้ไม่เป็นอาเพศหรอกครับ
ครับผม
ถ้า FC มากคือผมก็จังเอาเด้อ
ครับ
ปัจจุบันนี้เราก็ฝันให้ฟังชุดที่9เนาะ
ครับผม
ครับ
ชุดก้าวหน้าตลอดไปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก้าวหน้าตลอดกาลเด้อ
ก้าวหน้าตลอดกาล
ที่แรกผมมา สิบ่ทันได้ปล่อยมื้อนี้
ค่ะ
แต่ผมฝันได้เมื่อคืนนี้ผมสิมา
อืมฝันสดๆร้อนๆเลย
ไหวหัวหมูเพิ่นเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่า เล่นสิมาปล่อยก่อน
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้มากับจัดให้ FC กูก็น่าหันดอก
เออฟ้าวพร้อมกันละเจ้
เออ
เออฟ้าวคือกันล่ะเนี่ย
เออ
โอ้มื้อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม
บัดนี้สิเล่าความฝันนะครับแล้วค่อยตีไปน้ำกัน
อืม ครับผม
ครับ
เออเดี๋ยวสิตีให้ยี่ดอก ผมฝันว่า งานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรเนี่ยนะครับ
อืม
เออผมฝันแบบว่าไปเที่ยวทุ่งศรีเมือง
โอ้ไปเที่ยวงานทุ่ง
เออเจ้าของยังเป็นวัยรุ่นอยู่เด้
โอ้
ตอนนั้นอ่ะ
<laughs> เออ
ตอนอายุ17 18นี่ละ
เออ ขี่ซิงซ่าสวรรค์ <laughs>
เออนั่นละนั่นละนั่นละกี่ ไปพ่อไปกับผู้สาวดิ
เออ เออ
อ่า
เออสาวรักกันตั้งแต่เพื่อนนักเรียนร่วมสั้น
โอ้กี่เก่า
กีกเออไปโอ้ยตอนนั้นไม่มีอะไรมันเป็นผู้สาวกัน
<laughs> โอ
นั่นสินะค้รับ
เออ
พากันไปย่างอ้อม อะไรไปแล้วก็ไป
เออ
อ้อมท้องสีเมืองไปเบื้องนั้นเบื้องนี้เนาะเบื้อง
ครับผมงานกาชาด
เอองานกาชาดอีหยังปฏิงานประจำปีบ้านเฮาเนี่ย
ครับผม
อืมครับ
บัดนี้ผมเองเชื่อเขาขี่ซิกซ่าสวัสดิ์นี่นะก็เว้าถือแล้วมาแห้งเว้าถือก่อนเลย
เออ เออ
เออ เออ
เดี๋ยวว่า ถ้าแบบซื้อบัตรวัดเดียวเลยครับ
ครับ
โอ
เขาให้ซื้อบัตรวัดเดียวสมัยก่อน
้
เออ
อืม
ผมไปซื้อบัตร5 บาท เลขหาว่าเห็นค่าขาว่าสี่กับผม
อืม ครับ
โอ้บัตรคือหางบัตร
บัตรไปนั่งซิซ่า
เอา
ครับผม
นะครับ นั่งได้สองคน
ใบละ ครับใบละ5 บาทอ่ะ
เออ
อืม
<laughs>
นั่งได้สองคนกับผู้สาวล่ะ
ครับอืม
เออ
อืม
มาเดี๋ยวมันรักกันเนาะได้กินเนาะ
เอ
ครับ
เออก็นั่ง
อ
สู้คือกันเลย
เออ
นั่นละได้ว่า
เออ
ผมได้เลข5จริงๆนะ
อ่ะ
ครับ
ไม่เขียนไว้5 บาทจริงๆนะครับห้า
โอ้บัตร
เออ
ผมได้มา นั่นละผมไปกับผู้สาวมันมาโดนเติมขี้ไปโดนเติมลงมา
เออ
ครับผม
บัดนี้มันเดือกเลยกับพากันขี่ แอนยางออบเนี่ยบัดนี้กอดข้อเขาเด้เจ้าของน่ะ
อ่าอ่า
เออ
นี่ล่ะเนี่ยว่า
เออเออ
เออ
ไปกอดข้อผู้หญิงผู้สาว
เออ
ครับผม
ส่วนข้อเขาแล้วอันนี้มือขาดนี่ไปตรวจของเขาสิแม่ อ้าวคือเป็นนักสัน
<laughs>
เอวเอวโบหน้าโบหรอกครับเนาะมันอยู่ข้างนอกเสียครับ
เออ เออ
ครับครับครับ
มือไปส่วนเขาครับตรวจ
เออ
เออ
ตรวจไม่ดีไหมครับอ้าวคือเป็นนักสันตรวจตรวจได้ดีไหมครับ
เออ เออเออ
เออ
นี่แหละนี่แหละที่ว่า
นี่แหละวันนี้
ผมเริ่มมั่นใจว่าเลขสี่มีห้า
เออ
ครับ
เออ
อืม
แล้วคิดซิซอยสมัครกับ5 บาท
ครับ
ครับผมครับ
เห็นว่า
ครับครับ
ผม
บัดนี้มือผมหานิ้วตีซอยกันอันนี้ไม่ยังหานี่
เออ
ครับ เอาวันเดียว
มือกันมันดื้อเนาะผู้บ่าวเนาะกอดเข้ากันไป
เออ
มันขี่ซิกซาสมัครน้ำกันแล้วเนาะ
เออ เออ
ยางมันหนาวเด้กอดกันเด้
ลวกแต่ทั้งเทิงเนาะไต่เสียเนาะ
โอ้ยตัวนี้
เราแต่นั่งเทิงอย่างเดียวทั้งใต้บอ
<laughs> เออ
เอา <laughs> นั่นละเนี่ยเป็นสร้างบอความฝัน
โอ้ เออ
ผมจะเป่านั่นละฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดตรงนี้
อื ม
ผมได้ตี มันอย่างสองอันมันสองอันครับนี่
อืม
ที่แรกก็หาหนึ่งก็เนาะ
โอ
ก็เป็น้หาสองนั่นสามมันสองอัน
โอ้อืม
ถือกบ่ FC ว่าถือกบ่
แม่นครับ
ผมจะตีแบบนี้
คอมเมนต์เข้ามาค่ะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าเพื่อนหุ่นแจ๊กไก่เพื่อนคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ครับผม
ครับ
เพื่อนมักเลยก็เอาแต่ผมว่าผมไปกับผู้หญิง
ครับผม
ครับ
ผมคิดว่าห้าถ้าไม่มาห้าก็มาสี่
ครับ
มีแน่นอนนะครับ
เออใจตรงกันพอดีเลย
อืม
ถ้าพูดมันฝันมันขึ้นล่าสุดใหม่ล่าสุดว้าวที่เป็นสร้างเธอ
ใหม่ล่าสุดเนอะ
ยังไง FC พิจารณาเบิงถ้ามากก็ยังเอาเนาะ
ครับครับ
อืม
ถ้าผมมากก็ยังเอาจังซี่นะครับ
ครับครับครับ
ถ้ามาคือผมยังเอาเพราะว่าผมเป็นความฝันนะครับผม
เป็นความฝันเราสู่กันฟังนะครับเนาะ
เล่าสู่กันฟังเพราะว่า
ครับ
ของผมเนี่ยมันฝันซื้อเลขเอาเจ้าของดอก
อืม
อ่า
อยากให้ FC ได้น้ำจังสินะครับ
อืม
อืม
อยากให้ FC มีอยู่มีกินแต่ผมไม่เคยผิดเลยนะ
ครับ
ครับผม
FC ผมถืออีหลีครับถือมาตลอด
อืม
การเบี้ยผมโอดีนะผมดอก
<laughs>
<laughs>
ดีดีอย่างไรคือเป็น
เออ
เออ
สร้าง
เออ
เออ
ฉันว่าเฮียต้องถูกอยู่แล้วว่าสบายเลยมันออกมาแล้วเพื่อนก็ว่าเปลี่ยนตัวเนาะเห็นว่าล่ะ
ครับ
<laughs>
ฉันว่าเฮียต้องได้เยอะว่าสบายว่า
เออเออเออ
อืม
อันนี้เรา
เออ
สันดานว่าอีกเรื่องคือยังเป็นไรก็ดอกกระเดียอย่าง
เอ
เออ
นั้นสินะครับ
อ
นี่แหละนี่แหละ ผู้หญิงมันเป็นจังซี่
อื
<laughs> นี่ว่าจังไหนเนาะ
ม ครับผม
บ่เพื่อนนะครับนี่
บ่แม่นว่าเพื่อนว่าความจริงครับ
ครับ
เออ
ผมมีความลับหรอกครับ
เออ
เออ
ผมมักหานะครับแล้วผมเลขนะ
โอ้
ครับ
ผมบ่แพงเพื่อแพงก็มาเอาน้ำผมจังซี่นะครับ
เออ ครับ ครับ
ครับผม
ผมปล่อยไว้เลยผมได้มานี่ละมือหานิ้ว
ครับ
เออ
กำเต็งครับกำเต็ง
ครับ
แต่เต็งเนาะแต่เต็งแม่จังซี่นะ
ครับครับเออ
โอ
จังซี่นะ
้
ไอ้ ว่าเตียวกำอยู่นอกเสียดอก
ครับ
เออ
บ่ได้ล่วงเข้าไปมันลึกกว่านั้นดอก
<laughs>
เราคือฝันจังซี่ยังว่ายังเว้า
ครับ
เกิดมาเว้าให้เพิ่นฟังเบิ่งอาจารย์
เออ
ครับ
ให้เว้าโลดว่าเขาฝันความจริงเนาะ
ครับครับ
เออ
ผมบ่ได้ขีดตัวเด้
เออ
อืม
ผมฝันความจริงเอาเลขมันคือมาแต่4กับ5แท้
เรื่องว่า
อื
แม่นบ่
ครับ
ม
หา FC มักตัวไหนก็เรียกเอาอย่างละ5ตัวซะ
อืม
อืม
ลัก 4 5ตัวลัก5
ครับ
5ตัวมันจะบ่ถูกอยู่บ่
ครับ ห่วยกระทือกันแล้วครับปานนั้นเนาะ
อืม
ให้ FC จับคู่เอา
ครับ
อืม
ผมก็ให้มันถืออีหลีแหละครับ
ครับ
เพราะว่ามันฝันคักเด้อ
อืม
ครับ
กำเต็งมาเลย
<laughs>
นั่นละ
เออ
ถ้า FC มักก็ยังเอาบ่มักก็บ่เอาจังซี่นะครับ
อืมอืม
ครับครับ
มันเป็นเพียงความฝันเนาะ
ครับ
ให้เป็นแนวทางเพิ่นซื่อๆการลงทุนมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงมากๆเลยครับเด้อ
เป็นแนวทางหนังสือครับ
อันนี้ผมบอกไปของผมอาจสิบ่มีจักโตก็ได้
ครับผม
แม่น
จังซี่นะครับ
อืม
ถ้ามักคือผมจังเอา
ครับครับ
ถ้าบ่มักก็อย่าเอา
ครับ
ครับผม
ความฝันเราต้องตรงกันถึงเอาจังซี่นะครับ
แม่นครับแม่น
เพราะว่าผมซื้อผมถืออยู่แล้ว
อืม
เพราะผมซื้อเลขหลายตัว <laughs> ผมซื้อเลขอะไรบอก FC ฟังก่อน วิธีซื้อเลขของผมเนาะ
ครับครับครับ ครับ
บัดนี้ผมมาเน้นตัวนักเลยของผม
อืม
อืม
ผมซื้อไปแล้วผมมาเน้นตัวนักจอเอามากตัวใดแล้วผมขาดทุนนะ
ครับ ครับ อืม
อันผมซื้อซ้ำกันเพราะผมมีกำไรทุกงวดครับ
ครับ
อืม
ผมบ่เคยผิดจักงวด
เออ
ผิดตั้งแต่22แล้วผมบ่มักเลขเป่ามัน แล้วเราเลยเป็นอาเพศเส้นฟันมาแล้วตีบอลเล่เนาะ
<laughs> เออ อันอื่นก็บ่
ฟันนวมน้ำนวมน้ำที่ผมไม่ได้ตี
<laughs> เฮาตกใจดิ
ตกใจแล้วก็ไม่กล้าออกไปเบื้องนอกใช่ไหม
เออ
ว่านี่ไอ FC พิจารณาเบื้องดีๆ
ครับผม
ผมว่าแม่นแล้วล่ะ
อืมครับครับ
อืม
ถ้าเป็นจังไหน ไอ้มหาเฮงครับเจี๊ยบครับพอสมัยโทษหาผมก็ได้
ครับครับ
มือเลขสิออกผมบ่ใครมีเวลาจังซี่นะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
อ๋อ
หาผมได้เพิ่มเติมบ่แต่มันฝันกูขึ้นเลยอันนี้มันชัดเจนมันคือมันชัดเจนเพิ่นเห็นเลขหาคือเห็นบ่เพราะเอาบัตรคิวมามันก็ชัดเจนมันออกมานำกันบ่
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
วันนี้ก็เห็นเลขหาขี่ซิงซ่าสวรรค์นำกันว่าซั่นป้า
เอออืม
อ่า
ไปไสก็บ่ได้เด้
เออ
ดังหลายรอ เฮียคือรอแท้ว่าซั่นว่า
เออ โอ้ยขนาดไก่เก่งขาดกันยังรอเนาะจำได้
ก็เฮ็ดอะไรนี่ก็ เมียเว้าความจริงเนาะ
เออ
เออ
เมียก็สมัครเป็นจิกดิ
ว่า
เออ
โอ
เป็นจิกเป็นนั่น้
โอ้มีคนสมัครเป็นยิกอยู่
แม่มีฮอดได้น่ะ
โอ้
เออ
เป็นแต่สร้างบอกว่ามันได้น่ะขายทีดิ
โอ้ เออได้หนากาจริงเหรอ
ขายจิกให้เฮาแม่
เออ
เป็นแต่สร้างบ่เดี๋ยวอันเว้าให้ฟังเนาะ
ครับครับครับ
เขาเอาคลิปไปเขาจะเอาเบิ้งมาสั่นได้นะ
อืม
เขาเรียกว่า
อืม
คนนี้เหรอ ทั้งหล่อทั้งใจดีเนาะ
มา
เออ
ทั้งรูปหล่อทั้งใจดี
เออ
ครับ
ทั้งรวยทั้งหล่อทั้งใจดีวายเข้าไป
เออ
เออ
อย่าขอเป็นกิ๊ก
เออ
แกไม่แก่เลยว่าซั่น
เออ
ว่าน่ะ
เออ
<laughs>
ปานโอ54แล้ว
ครับเอ้ามันก็มาตรงกันในระบาดนี่อืม
เออ
แห้งเฒ่าแห้งรอบ่
เออ
<laughs>
ว่าเอาดอกกันดอก
เออ
มันติดต่อมาแล้วกิ๊กเนาะ
โอ
ครับครับ
้
ถ้าไปยึดของเขาถ้าเขาจัดสุดใหญ่ให้ก็สิติดเขาอีกล่ะแห้งมากคนง่าย
<laughs>
เจ้าของแห้งมากเขาง่ายก็สิยากอีกล่ะเนาะ
ครับ
เออ
ลูกเมียก็สิขายเจ้าของอีกล่ะ
เออ
อืม
ไม่ได้ผิดใจลูกใจเมียผมเลยว่าเอาดอกอีหลีครับ
ครับ ครับ
ครับ
มีคนมาผมไปกับแฟนผม เขาก็ยังมาถามเลยครับ ผมว่าผมว่าเอาผมพ่อแล้ว
เออ เออ
อืม
ผมอยากผมมักคนเนาะ
โอ้โห
ถ้าเขาจัดสุดใหญ่ให้สิบ่มาเขาตี เจ้าของไอ้ทีมลูกทีมเมียไปเห็นบ่
<laughs> เออ
ครับ
ผมได้ว่า
เออ
ตัดไปแต่ตัวโลกผมบ่เอาครับ
ครับ
เออ
อืม
ผมอยากผมหลงเขาผมยังมักคนง่าย
เออ
แต่นี่กินได้เป็นบ้าแห้งแรงน้ำเขาดีเลย
โอ้โห
เออ
พี่แต่ผู้หญิงแรงน้ำเขาผมแรงน้ำผู้หญิงแหม่
โอ้โห มันเป็นจังซั่นเลย
แต่กี่คนว่าคนมากันแรงน้ำกันดีดีมันผมแรงน้ำเขาเด้ว่าเขาแรงน้ำผม
ครับครับ ครับ ครับ
อะไร FC เอาสันว่าสมควรแก่เวลาไป
ครับผม
ครับ
ครับ
ผมก็อยากถ้าผมได้ผมก็จะมาบอกให้ฟังอย่างสิล่ะ
ครับครับ
ผมฝันจริงๆครับมี5แน่นอนถ้าไม่มี5ก็มี4นะครับ
ครับผม
ผมไปกับผู้หญิงสองก็ส่วนข้อกันพอ
ครับ
อืม
เมื่อเต้ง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 จังสิแม่
อ่า
ครับ
เป็นแต่แซงบ่
อืม
เมื่อก็ขี่ดื้อไปกำของเขาข้างเดียว
อืม
ไอ้ FC ตีเอาเด้อ
ครับ
มาก็ยังตีเอายังสินะ
ครับ
หามาคือผมก็ยังเอาผมอยากให้ FC ผมรวยทุกคน วันนี้ต้องรวยทุกคนต้องเฮงทุกคน
ครับผม
ผมให้อัลบั้มชุดที่9เนาะ
ครับ
ชุด9ดี10ดีก้าวหน้าตลอดกาลเด้อ
ก้าวหน้าตลอดกาลครับโอเคครับก้าวหน้าตลอด
อืม
ให้ FC เพิ่นลำดับเรื่อยๆครับขอให้
กาล
FC
เอาเดี๋ยวเสีย
รักษาสุขภาพ
ย้ำแน่ว่ามักตัวไหนก่อนครับตัวนี้ชุดนี้
ชุดนี้ผมว่าผมมั่นใจมี5
ครับ
อืมวิ่งหาไอ้สิบ่
วิ่ง 5ครับ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวจัดให้อีกเป็นตัวเนาะ
ครับ
อืม
ผมให้ เอาเลข3ตัวให้เพิ่นเลย
ครับ
452ครับเลขรถผม
โอ้ 452
ครับ 652ไป
เสียจนมัก452นะครับด้วย
452
แต่ว่า
652รถคันผมเอา
เออ
หัวหมูมามื้อนี้แหละ
แต่ว่าพอไอ้เพิ่นลงไปจังซี่
อ้าวแม่นงามอยู่เนี่ย 452 4ถือต้องละ
ครับ ครับ ครับ
มันข้างเดียวที่เรียกข้างเดียวเนาะ
ครับ
มันเป็น2ข้าง
ครับ
5152ก็ได้
ครับครับโอ้
ครับผม
5152 53ซื้อไว้
ครับ
อืม
ลักซี่ก็ซื้อ ซื้อไว้จังซี่นะครับ
ครับครับ
เอาแต่ไทย FC เนาะ
ครับผม
ครับ
ร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ฉีดยาด้วยนะครับฉีดยาด้วย
<laughs>
ผมฉีดแล้ว
อืม ปกติดีนะเสียเนาะ ฉีดแล้วก็ได้
ดีครับ ป้องกันได้ ป้องกันได้ 80 ถึง 95 เปอร์เซ็นต์ พากันฉีดเด้อ บ่ต้องย้าน
อันนี้เสี่ยเพิ่นมักนะครับ ตัวบนนะครับ เสี่ยเพิ่นมัก 452 ครับ แต่พอ
เลขรถ
เลขรถเป็นเลขรถตรงกับเลขรถพอดีครับ
เออ 652 452
เอ้า ขี่รถมามื้อนี้ 452 พอดีครับ
แต่สมัยปู่ก็จะให้เน้นตัวนี้ ครับ เพราะว่ามีห้า
นั่นแหละ
ขี่ศีรษะสวรรค์นำกันเนาะ เออ เนาะ ป้าไม่ได้สั่งเนาะ
แต่ว่าพอไอ้ปัดใส่เอา มัน 452 451 เนาะ
แม่น ครับ บอกว่าที่ไหนเขากำข้างหนึ่งดิไอ้บายเขาข้างหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เป็นไปได้ 51 ครับ
ครับ นี่ครับนะครับเนาะ นี่
มันมีสี่อีกดิ
ครับ แต่ว่า
สี่กับห้า
เสี่ยเพิ่นนั่นเน้นห้านะครับเด้อ
เออ แล้วผู้หญิงมันก็เป็นสี่เนาะ
ครับ
น้ำสี่
ไปกอดข้อกันนี่
แม่น
เฮียงกันลองซอง
เออ แม่นได้เลยเนาะ
ครับ
ถ้าตีดีๆ มันก็เป็นสี่
ครับ
ที่เป็น 541 ตัวเก่า
541 ก็ได้
เออเนาะ ครับ เขากอดเขาดิ
ครับ
มือก็ไปกำอันนี้เขาดิ
ครับ 541 542 เขาม้วนหก
ได้ ได้ ได้ครับ
เนาะครับ โอ้
บ่แพง
บ่แพง
ค่อยๆ ดูเด้อ
ค่อยๆ ดู จัดไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องดูด่วน ดูทุกวัน วันเรียกหวยออกก็ดูนี่สินะ
ครับ
ให้ดูตลอด
ให้ดูตลอดครับ เสี่ยจวนว่าให้ดูตลอด ดูบ่อยๆ
เออ ดูบ่อยๆ
แล้วก็ไปคิด
เออ คิดว่าผมเว้าจังได
ครับ ให้มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็ถึงจัดไป
เออ ครับ จัดไป ชอบก็จัด
ชอบก็จัด